ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้มาถึงคิวของ Harmonious Tarot นั่นเองนะคะ กล่องเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะคะ ราคาไม่สูงเลย อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ 400 หรือ 300 400 กว่าบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ กล่องนี้นี่ดูด้านข้างนะคะ มีการแกะเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราตัดใจที่จะไม่เปิดข้างในออกมา คือพนักงานนะเขาแกะให้เราแค่ข้างนอกนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมาเราก็แอบไม่นับข้ามไปนะคะ คือเขาก็ยังยืนยันว่า นับเถอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันหาย มันไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้แบบเปลี่ยนให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เป็นแบบการเรียงแบบพีระมิด เขาเรียกพีระมิดไหม พีระมิด นะคะ แล้วก็ นี่จะอธิบายถึง keyword ของ ไพ่แต่ละใบนะคะ ในส่วน Major แล้วก็ Minor มี Chalice หรือว่าไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่ Cups นั่นเอง ในชุดนี้จะใช้เป็น Chalice นะคะ แล้วก็ Pentacle ไพ่เหรียญค่ะ Wands ไพ่ไม้ แล้วก็ในส่วนของ Sword ไพ่ดาบนะคะ แล้วเขาก็อธิบายถึง spread เมื่อกี้ หรือการวางไพ่แบบเมื่อกี้นะคะ เป็น The Magic Triangle นะคะ แล้วก็จะบอกถึงตำแหน่งว่ามันคืออะไรบ้าง โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นภาษาอื่นๆอีก 5 ภาษา ทั้งหมด 5 ภาษานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าจะมีความสวยงามน่ารักมากน้อยขนาดไหน ไพ่นี้เป็นขนาด Pocket เป็นขนาดเขาเรียกว่า mini Pocket mini Pocket นะคะ พกพา เพื่อนๆสามารถที่จะเอาชุดนี้พกติดกระเป๋าไปได้นะคะ ปกติเวลาเราเอาไปดูให้น้องๆที่ทำงานก็จะใช้แบบนี้ค่ะ ก็ พกขนาดเล็กไปนะคะ <laughs> แล้วทุกคนก็จะแบบว่า โอ้ยพี่มันร่วงจากมือนะ คือมันแบบมันเล็กมากๆเลยนะคะ มันก็จะ ฟลิวปลิวง่ายหล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า <laughs> เรื่องอะไรฉันจะแบกไปหนักๆใช่ไหม <laughs> นะคะ เราก็จะพกขนาดเล็กๆเนี่ยแหละค่ะไป อ่ะ อันนี้ค่ะ ดูหน้าปกเขากันนะคะ นี่ ด้านหลังของไพ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลายอย่างนี้เลย นี่สวยงามไหม มีความยุ่ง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 หยิยุ่งยุ่งยิ่งยุ่งเหยิงนิดนึงนะคะ นี่ลายแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นสไตล์ของ จะเรียกว่าราชสำนักไหม ไม่เป็นภาพวาดสมัยก่อนๆนะคะ เขาก็จะออกมาในแนวแบบนี้นะคะ มีความอ่อนช้อยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Harmonious Tarot หน้าปก ดูเนื้อกระดาษเขานิดนึงละกัน ก็สไตล์ของ ค่ายนี้ ค่ายอะไร Los Scarabeo นั่นเอง ใช่ด้วยนะคะ ก็สไตล์ของเขาเลยนะคะ เป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่เขาจะเหมือนกัน หมายถึงว่าตัวไซส์มินิหรือว่าตัวไซส์ปกติก็จะเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ด้านหลังนะคะ ก็โฆษณานิดนึงว่า For news and information follow Los Scarabeo Tarot ใน Facebook เขาได้เหมือนกันนะคะ ใครอยากจะติดตามผลงานใหม่ๆของเขาไปดูได้ใน Facebook เขานะ เขาจะมีแบบเวลาแบบ ผู้แต่งไพ่อะค่ะ เวลาจะมีไพ่ออกใหม่ เขาก็จะออกมานั่งพูดให้ฟังว่าไพ่ชุดนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปตามดูได้นะคะ โอเค มาดูตัวไพ่เขากันบ้างนะคะ ไพ่มีความเล็กแบบมินิมากๆนะคะ ถ้าเทียบกันนี่อย่างนี้เลย นะจ๊ะ ราคาก็ต่างกันลงประมาณครึ่งหนึ่งมั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดนะจ๊ะ ครึ่งหนึ่งน่าจะได้ ก็ถ้าน้องๆที่แบบชอบไซส์อย่างนี้นะคะ เอาไว้ดูเล่นๆ หรือว่ายังแบบ ขอลองดูก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองชุดนี้ได้นะ หมายถึงว่าลองขนาดเล็กๆอะ ไซส์เล็กๆอะค่ะ ราคามันจะไม่สูงมากนัก ก็ ค่อยๆดูไปก่อนนะคะ แต่ชุดที่อยากแนะนำเลย ตอนนี้รู้สึกคีโนะเอา Everyday Wish เนาะ เอามาลง ก็เป็นกล่องเล็กอะค่ะ กล่องขนาดนี้เลยนะคะ ราคาไม่สูง แล้วก็มีความน่ารัก ภาพ โอ้ เป็นชุดที่แนะนำนะคะ Everyday Wish นะคะ โอเค มา อ๋อ นี่ไง <laughs> พูดแล้วก็นี่ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เอามาใหม่อีกแล้วนะคะ เอามาแบบอย่างเยอะมากๆเลย แสดงว่าน่าจะคนนิยมให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ ไปตามได้นะ ในส่วนของ Everyday Wish นะคะ ส่วนที่เรามีจำหน่ายอยู่คือ อันนี้เราไม่ได้เอามาจำหน่าย จะเป็น Steampunk ที่เราเอามาจำหน่ายนะคะ ที่เราเอามาก็คือเป็นชุดนี้ สั่งมาเกิน ไม่ใช่เอามาจำหน่ายหรอก เราไม่ได้จะขายไพ่ เราเอามาเกิน <laughs> คืออารมณ์แบบอยากได้มากๆ แล้วแบบไม่มาสักที ทางนั้นก็ไม่มา ทางนี้ก็ไม่มา เอาตัดสินใจซื้อ ซื้อเสร็จ อ้าว มาพร้อมกันหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเอามาปล่อยต่อเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย ส่วนของตัวไพ่เมเจอร์กันก่อนนะคะ The Fool มีความอ่อนช้อยไหม ดูสิ นี่ Magician นะคะ โอ้ ว้าว ภาพเขามีความอ่อนช้อยมากๆเลย นี่เราต้องถอดแว่นแล้วเราปวดลูกตามากๆเลย โอเค เดี๋ยวนะจ๊ะ อุ้ย สวยงาม นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ว้าว Chariot โอ้ ก็มีเนื้อหาในนั้นเหมือนกันนะ ในภาพเหมือนกันนะเนี่ย อันเนี้ย เหมือนแนวแบบ กามเทพใช่ไหม คิวปิดเนาะ อีรอสนะ แล้วก็ ใครแม่เขาเหรอ <laughs> หรือไซคี <laughs> นะคะ Hangman Death ว้าว แอบดูเป็นแฟชั่นมากเลยอ่ะ <laughs> ให้ดูภาพดีกว่าเนอะ อย่าไปวิจารณ์เขาเยอะ แต่มีความสวยนะ คือชอบในความอ่อนช้อย ชอบในเส้นสายต่างๆ ที่เขาแบบใช้ในภาพนะคะ ด้วยเส้นต่างๆอะค่ะ ลายเส้นต่างๆ มันทำให้ภาพเขาออกมาดูแบบ ละเอียด ดูเนียน ดูแบบอ่อนช้อยมากๆเลย นี่อันนี้ถึงไพ่ถ้วยแล้วเนาะ Page Knight Queen King นะคะ ก็เหมือนกันกับ Rider Waite ชุดอื่นๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แล้วก็ตัวไพ่ชุดคนนะคะ จะเหมือนกัน เนี่ย อุ๊ย มีความสวยงามจริงๆค่ะชุดนี้ ยอมรับว่าไม่ผิดหวังที่ซื้อ <laughs> ยอมรับ แปลว่าอะไรวะคะ ก็ถือว่าประทับใจนะคะ ชุดนี้ สวยงาม แล้วก็ ถัดมาไหน เป็นชุดดาบนะคะ โอ้ย ดาบก็มีสีสันด้วยนะคะ นี่นี่นี่ เห็นไหม ไพ่ดาบ โอ้ 3 ดาบ เอาจริงๆแล้วคิวปิดนี่จอมป่วนเหมือนกันนะ <laughs> ว่าเขาอีก ก็เขาไปยิงนู่นนี่นั่นโน่นใช่ไหม เขาก็ยิงให้คนนั้นรักกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะนะก็แบบ ทำไมเขาไม่ยิงที่มันแบบเหมาะกันถูกคู่กันหรืออะไรเงี้ย <laughs> อันนี้เพ้อไปเรื่อย โอเคค่ะ ก็ชุดนี้มีความสวยงามมากๆเลยนะ ไม่รู้เพื่อนๆชอบกันไหมนะคะชุดนี้ การสับไพ่ไม่ต้องพูดถึงเลยสำหรับค่ายนี้เราประทับใจอยู่แล้วนะคะ มันมีความแบบ คล่องในการสับ แล้วก็ด้วยขนาดเขาอะค่ะ มีความเล็กนะคะ มันก็จะทำให้การสับไพ่มันออกมาได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ Ace of Cups กับ Judgment นะคะ ฮะ โอ้ ยกถ้วยใหญ่เลย เทน้ำล้นด้วยนะคะ นี่ แอบรู้สึกว่าอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะ ต้องรู้จักหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ทำอะไรไว้มันจะได้รับในสิ่งที่เรา <laughs> สิ่งที่เราได้ เอ้ย สิ่งที่เราทำไว้นะคะ เขาเคยมีคำบอกว่าอะไรนะ ปูเตียงยังไงก็ได้นอนเตียงอย่างนั้น มีรุ่นพี่เราเคยเล่าให้ฟังบอกว่า เป็นวงการพยาบาลเขาจะพูดประมาณนี้ คือปูเตียงในที่นี้แบบ เตียงคนไข้อะไร <laughs> นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ จริงนะ คือแบบ ทำอะไรก็ รับในสิ่งนั้นไป ทำในสิ่งที่ดีก็ได้รับสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ไม่ดีก็รอผลนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีตามมาให้อยู่แล้วแหละ ยังไงก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ทุกสิ่งที่เราทำเนาะ การกระทำของเรามันย่อมมีผลเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลอย่างมุมไหนก็ คุณจะได้รับผลในสิ่งที่คุณได้กระทำลงไปทั้งนั้นเนาะ โอเคค่ะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ดูซีเรียสเนาะ มาทั้งๆที่ภาพมันดูเบาๆด้วยนะ คือภาพชุดเนี้ยมีความรู้สึกว่า เราถูกใจนะ ชอบชุดนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการสับไพ่ แม้กระทั่งการกรีดไพ่เองก็ตามอ่ะ เราคิดว่าชุดนี้ไม่ได้มีปัญหา แต่มันน่าจะมีปัญหาที่รู้สึกว่า ผ้าปูของผ้าปูโต๊ะของเราเนี่ย ผ้าปู ไพ่เนี่ยนะคะ น่าจะต้องเปลี่ยนได้แล้วนะคะ เพราะมันรู้สึก มันอาจจะโดนขูดๆเยอะไปละ เราต้องเก็บเขาแล้วล่ะ เพราะว่าสงสารเขามากๆเลย เขา อยู่กับคลิปเรามานานแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับชุดนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งชุดที่ประทับใจนะคะ Harmonious Tarot แล้วก็เส้นสายต่างๆในการวาดของเขาทำได้ประณีต แล้วก็มีความละเอียด มีความอ่อนช้อย มีความงดงามนะคะ อีกหนึ่งชุดที่รู้สึกว่า น่าสะสมค่ะ ราคาเขาไม่ได้สูง เพราะว่าเราซื้อกล่องเล็กมานะคะ ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ สามารถที่จะน้องๆสามารถจัดหาได้ เก็บเงินสักประมาณ 2 เดือน ก็น่าจะได้ละนะคะ เก็บค่าขนมอะ เก็บค่าขนมนะคะ โอเค ไม่ได้อยากให้ทุกคนต้องซื้อไพ่ตามทุกชุดนะ บอกไว้ก่อน แล้วก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะส่งต่อไพ่ในราคาที่มัน drop ลงมาจากเดิมที่เราซื้อมาค่ะ เยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้สามารถที่จะ รับไพ่ไปดูแลได้ จริงๆอยากให้ แต่ละคนที่อยากจะรับไปอะค่ะ เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองจริงๆนะ เพราะว่าไพ่อะเราว่ามันเลือกซึ่งกันและกันแหละ บางชุดเนี่ยเราซื้อมาเรารับมาเราก็ปวดหัว เราใช้ไม่ได้เหมือนกัน เราปวดมากๆ ก็จะแบบพยายามหาทางส่งต่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สำหรับคนที่สนใจไพ่ชุดที่เป็น อะไรนะ ชื่ออะไรอะ Dark Mansion น่ะค่ะ ถ้าสนใจเนี่ย ก็เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงว่าเราจะรับได้ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเรารับชุดนี้มาแพงมากจริงๆ แล้วก็อย่าให้เราต้อง <laughs> ขาดทุนเลยนะจริงๆ คือแต่ว่ากำลังหาวิธีอยู่ว่า เอ้ย อาจจะแบบทำวิธีไหนที่ทำให้น้องๆที่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ประทับใจชุดนั้นมากๆ อยากได้แบบ อยากเอาไปใช้จริงๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองทักกันเข้ามา เดี๋ยวเราลองดูราคาที่เหมาะสมกันให้เนาะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบในชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ เผื่อเขาจะได้ตามดูได้นะคะว่า เอ้ย Harmonious หน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปออกมาใหม่ๆอีกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เร่งทำในส่วนของการที่จะแปลไพ่ให้อยู่นะคะ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดว่ามีอะไรสามารถทักกันได้ใน IG ได้นะคะ แล้วก็ Facebook เนี่ยได้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ อะไรอีกล่ะ <laughs> ก็ใน Facebook เนี่ยก็อาจจะตอบช้านิดนึง IG คือจริงๆเราต้องบอกว่ายังไงก็ตอบนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะตอบช้าหน่อยๆเนาะ เพราะว่า อย่างที่บอกคือเราไม่ได้ทำงานนี้งานเดียวเนาะ เรามีทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องของการงานนะ <laughs> ทักถามกันได้นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วคร่ำหวอดในวงการเรื่องของการงานเนี่ยมาประมาณสัก โอ้โห 10-20 ปีแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ Harmonious Tarot กับ Optimistic Tarot นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ